สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะ กลุ่มชาวบ้านและภาคเอกชนในศรีสะเกษรวมใจมอบดอกไม้และสิ่งของเป็นกำลังใจแก่ทหารไทยที่ปฏิบัติหน้าที่ชายแดนไทยกัมพูชาด้านเขาพระวิหารค่ะ เมื่อวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกาค่ะ ที่บริเวณผาหมออีแดง อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารจังหวัดศรีสะเกษคณะคหบดี พ่อค้าแม่ค้าชมรมต่างๆ และภาคเอกชน ได้รวมตัวกันนำสิ่งของที่จำเป็นอาทิ น้ำดื่ม บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เครื่องดื่มชูกำลัง ข้าวสาร และเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆ ไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่ทหารที่ประจำการอยู่แนวชายแดนไทยกัมพูชา ด้านจังหวัดศรีสะเกษเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ท่ามกลางสถานการณ์ตึงเครียด สถานการณ์การวางกำลังเผชิญหน้าระหว่างไทยและกัมพูชาตลอดแนวชายแดน ตั้งแต่จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดศรีสะเกษไปจนถึงจังหวัดสุรินทร์ได้สร้างความห่วงใยให้กับประชาชนชาวไทยที่อยู่แนวหลังเป็นอย่างมาก ด้วยตระหนักถึงความยากลำบากของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ประชาชนกลุ่มนี้จึงได้ร่วมกันรวบรวมสิ่งของจำเป็นมามอบให้ในวันนี้ นอกจากนี้ยังได้นำดอกกุหลาบสีแดง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความรักและความห่วงใย มามอบให้กับทหารหาญด้วย ในส่วนของการท่องเที่ยวบนอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารบริเวณผาหมออีแดง ได้มีการประกาศระงับการท่องเที่ยวชั่วคราว เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง อย่างไรก็ตามค่ะ บรรยากาศตามแนวหมู่บ้านชายแดนในอำเภอกันทรลักษณ์ยังคงเป็นปกติ ชาวบ้านยังคงติดตามข่าวสารและข้อมูลจากผู้นำชุมชน และหน่วยงานราชการในพื้นที่อย่างใกล้ชิดค่ะ